เนี่ยถือหวายช้างที่ถูกต้อง เพราะว่าบางทีเราเห็นเขาถือตรงนี้ไง
ไม่ใช่ อันนั้นเขาไม่มีอันนี้ อันนี้อยู่บนคอ
อ๋อ ตะวะเลย
เขานั่งอยู่บนคอนี่ แล้วก็เขาตีตรงนี้ ตีตรงนี้
ตีไอ้นี่มัน
ที่หัวไหล่ที่ขามันนี่
อันนี้เอาไว้บังคับ
ไว้บังคับ
ใช่เลย ที่บ้านก็มี แต่ใช้ไม่เป็น
นี่เขาเรียกซา
ซา
นี่กอซอ
กอซอ
Nyemok.
ฮะ
Nyemok, nyemok.
หวายตีช้างคือเญอะเมาะ
Ha.
เญอะเมาะ
Nyemok orang panggil ni.
เดี๋ยว เดี๋ยว เญอะเมาะมันไปพ้องกับอะไรวะอีกอันหนึ่ง
ฮะ
เญอะเมาะ เอาตัวสามเมาะอะไร
สามเมาะ
สามเมาะ ฮะ
Nyemok.